สวัสดีครับพ่อพามก็ยังอยู่กับศูนย์แปลงสาธิตเพาะพันธุ์กล้าไม้ของพี่โอ๋นนะฮะพอดีเนื้อที่ใหญ่มาก ตรงนี้เป็นเนื้อที่สี่ไร่นะครับ แล้วก็ท่านก็จะขยายพื้นที่อีกไปอีกเจ็ดไร่ นะฮะก็มีพันธุ์กล้าไม้เยอะมากฮะท่านบอกว่าทั้งหมดสามสิบสองชนิด นะฮะแล้วก็มีการต่อยอดไปเรื่อยๆนะฮะในแบบหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะเดี๋ยวพ่อพราหมณ์ก็จะมาสอบถามพี่โอ๋นต่อนะฮะว่า ว่าเพาะพันธุ์อะไรยังไงบ้างวิธีการนะฮะผมเดี๋ยวพบกับพี่โอ๋นนะครับผม พอดี ยืนอยู่ตรงบริเวณที่ ตรงนี้เป็นกล้าไม้อะไรครับพี่โอ๋นครับ
ตัวนี้เป็นเอ่อตะเคียนทองครับตัวนี้ตะเคียนทองตัวนี้เป็นประดู่แดงครับ
ตะ ตะเคียนทอง
ครับตัวนี้ตะเคียนทอง
ทางนู้นประดูแดง
ครับประดู่แดงครับตัวนี้ตัวนี้ยางนาตัวนี้รังครับ
ยางนาแสดงว่ากำลังเพาะเนาะพี่เนาะ
ครับ อันนี้กำลังเพาะครับแต่ว่า
นี่เห็นไหมฮะ
ที่แปลงนั้นครับ
อ๋อกำลังขึ้น
กำลังขึ้นครับ
ไอ้ไอ้ที่เพาะแล้วเขากำลังขึ้นเนี่ยใช้เวลากี่วันครับพี่
เอ่อพวกนี้ อย่างตัวนี้ไม่เกินสามวันครับตัวรังครับไม่เกินสามวัน
โอ้ตัวนี้ไม่เกินสามวัน
ครับไม่เกินสามวันครับตัวนี้
แล้วพวกพันธุ์กล้าไม้พวกนี้เนี่ยกี่เดือนถึงจะปลูกลงดินได้พี่
อ่าไม่เกินสามเดือนครับ
ไม่เกินสามเดือน
ครับมันที่การดูแลด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม
อันนี้ตามพี่โอนไปดูนะฮะ
ตัวนี้ปุ๋ยหมักของเราครับเราทำปุ๋ยหมักนะครับ
ตัวนี้ปุ๋ยหมัก นะฮะ
ทำปุ๋ยหมักจะออกเดือนหน้าครับ
อ๋ออันนี้ปุ๋ยหมักก็คือหมักเองใช้เอง
หมัก ครับหมักเองครับใช้เองใบกัมปูครับตัวนี้
ใบกามปู ตรงนี้คือพันธุ์อะไรครับพี่
ไอ้ตัวนี้เป็นตะเคียนทองครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นตะเคียนทอง
ครับตะเคียนทอง
อ๋อแสดงว่าพี่โอนหวานหวานไว้แล้วก็
ครับ
ค่อยแยก
เขาแยกออกไปพูนครับแยกไปพูนครับต้องแยกไปเวลาเราหว่านไม้ทิ้งก่อนแล้วก็ค่อยแยกไปพูนครับ
อ๋อโอเคครับ
นั่นครับ
เดี๋ยวตามพี่โอนไปดูนิดนึงฮะ ทางนี้ก็มีฮะ <laughs> พอพรามอยากจะปลูกป่า ก็เลยว่าจะมาหา ต้นไม้กับพี่โอนนี่แหละไปปลูก
ครับตัวนี้ก็เป็นตัวนี้เป็นไอ้พยุงครับตัวนี้พยุง
พยูงโอ้นี่เจอแล้วพยูง
ครับนี่พยุง
นี่แหละที่เขาบอกพยูงพันตรงนี้เป็นพันยังไงพี่
พันธุ์ไทยครับตัวนี้พันธุ์ไทย
พันไทย
ครับผม
อ๋ออันนี้อายุอ่ากี่เดือนครับพี่นี่
ไอ้ตัวนี้สี่เดือนครับ
โอ้สี่เดือน นะฮะ แต่แต่ไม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 ่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องราคงราคาอะไรแต่ก็ทำเพื่อให้มีความสุขเนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่ถ้าใครจะมาหาปลูกมาหาอะไรก็ติดต่อพี่โอนได้เลยเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพ่อพามก็จะเอาไปเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอันนี้ครับเป็นยางนาครับยาง
<laughs> ยางนา
ยางนาครับ
ยางนานี่กี่เดือนปลูกได้พี่
ไม่เกินสามเดือนครับ
ไม่เกินสามเดือนเหมือนกัน โอ้โห แสดงแสดงว่าเวลามีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รักป่าเนี่ยมาหาพันธุ์กับพี่เนี่ย ก็คือมันหมุนเวียนไปตลอดเลยใช่ไหมพี่
ครับทั้งปีครับทั้งปีครับ
ทั้งปีเลย
ทั้งปีครับ
โอ้โหสุดยอด
ปีส่วนมากพี่น้องจากเมืองนอกเยอะมาก
จากเมืองนอกเยอะ
ครับเพราะพี่น้องอยู่เมืองนอกแล้วก็มาปลูกป่าในเมืองไทยครับเพราะว่าบั้นปลายชีวิตเขาจะอยู่เมืองไทยครับเพราะว่า
อ๋อ ครับ ครับ
เขาคิดจะอยู่เมืองไทยเพราะว่าเมืองนอกไม่สบายเท่าเมืองไทยนี่ครับทุกอย่างในมีความสุขหมดแล้วครับ
ครับ ฤดูที่ดีที่สุดที่ที่ปลูกป่าแล้วคิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการรอดเนี่ยต้นป่าเราเนี่ย คือฤดูไหนพี่
เอ่อผมต้องดูว่าช่วงฝนตก ถ้าช่วงฝนตกอย่างนี้พรุ่งนี้จะฝนตก
ฝนตก
ให้แต่เอ่อฝนกระทบต้นกล้าเอ่อชุดแรกติดทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับจะเป็นงั้นครับ ไม้ที่ปลูกเราเราต้องดูจังหวะฝน
แสดงแสดงว่าถ้าผมเอาไปปลูกตอนนี้ก็ได้นะพี่เนาะ
ยิ่งปลูกอ่าใส่ฝนยิ่งดีครับ ติดทั้งหมดไม่มีการตายครับ
โอ
มันจะเป็นต้นกล้าต่างกันนะครับตอนนี้ครับ
้ อ๋อแสดงว่าต้องดูดินฟ้าอากาศด้วย
ครับ ครับลงดูดีฟ้าอากาศครับถ้าช่วงนี้จะพอดีครับ
อ๋อ
ดินกำลังกำลังเปียกครับผม
พยูงเนี่ยขอโทษนะครับพี่พี่ไปหาพันธุ์กล้าไม้มาจากไหนครับพี่
ก็พยุงเยอะแยะครับผมมีเยอะมาก
จริงบ่
ครับ
พยูงแถวนี้เยอะ
ครับตอนนี้ก็ผมปลูกไม้ชุดนี้เอ่อไม้สี่ปีกว่าเกือบห้าปีแล้วนี่ไม้
อ๋อ
ปลูกครับ
นู่นนะฮะเดี๋ยวพ่อพามแผนกล้องให้ดูนะฮะ
ไม้ปลูกทั้งหมด
อาจจะเห็นไกลฮะพยูงพี่โอนเลยมีหลายต้นฮะสี่ปีแล้วพยูงนี้กว่าจะโตกว่าจะมีดอกกว่าจะมีอะไรนี่กี่ปีครับพี่
สี่ปีครับตรงสี่ปี
สี่ปี
ครับตรงสี่ปีมีดอกแล้วครับ
อ้าว
มีดอกมาแล้ว
โอ้ยแสดงว่าก็ไม่ยากเลย
ที่ครับมันไม่ยากครับมันอยู่ที่ว่าเราจะก้าวไปไหมครับท่านเอง
อ๋อ
มีสี่ปีนะสี่ปีสามารถต้นนี้
ครับ ไม่ยากฮะอยู่ที่ว่าเราจะกล้าที่จะก้าวไปไหมแต่สำหรับพ่อพราหมณ์อะกล้าอยู่แล้วเพราะว่ารักป่า
ครับ
จะหาจะหาป่าไปปลูก
ครับผม
อยากได้ป่านะครับผมพี่โอนมีอะไรจะแนะนำอีกไหมครับสำหรับแรงบันดาลใจในการที่จะปลูกป่าเพื่อเป็นบำนาญชีวิตนะฮะ
เอ่อผมอยากให้ทุกคนช่วยกันปลูกเยอะครับเพราะว่าช่วงนี้โลกมันร้อนครับโลกร้อนเราอย่าบ่นว่าโลกร้อนแต่ว่าสำคัญคือเราต้องช่วยกันคนละหนึ่งต้นหนึ่งต้นพอครอบครัวละหนึ่งต้นครับเพราะว่าหนึ่งต้นท่านสามารถสร้างต้นกล้าได้หลายพันต้นนะครับนะครับเพราะว่าหนึ่งต้นกล้าหนึ่งต้นสามารถออกเมล็ดไม้ได้เป็นพันต้นเป็นหมื่นต้นนะครับนะครับอยากให้ทุกท่านช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ
ปลูกป่านะครับปลูกป่าวันนี้นะครับเพื่อลูกหลานของท่านจะไม่ต้องว่า
ครับ
บ่นว่าร้อนอย่างทุกวันนี้นะครับครับผม
โอ้แต่ว่าพี่โอนจะพูดไปจริงๆแล้วก็ทุกวันนี้ก็ สภาวะธรรมชาติดินฟ้าอากาศเนี่ยร้อนแรงเหลือเกินเนาะพี่เนาะ
ร้อนมากๆครับร้อนจริงๆบอกว่าไม่ได้ว่าร้อนจากแค่ร่างกายเดียว
ฮะ ครับ
เมื่อร่างกายร้อนผมบอกว่าสภาวะจิตใจก็ร้อนตามนี่ครับ
ครับ
จะเกิดสภาวะตรงนี้เยอะมากๆครับนี่ครับครับผม
แสดงว่าทางที่ดีที่สุดตอนนี้พวกเราควรจะหันหน้าเข้าหาช่วยกันปลูกป่าเนาะพี่เนาะ
ครับหันหน้าเข้าหากันแล้วก็จับมือกันแล้วก็ช่วยกันสร้างป่านะครับ
ฮะ นะครับ
จะสร้างจิตสำนึกแล้วก็สร้างป่าในใจคนนะครับนี่ครับโดยการปลูกป่าคนหนึ่งต้นครับ
โอเคครับผม ฮะขอบพระคุณพี่โอนมากครับผมนะฮะขอบพระคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับ ครับ
ครับครับครับพอดี คุยกับพี่โอนเพลินนะฮะตอนนี้ก็ได้เวลา <laughs> เดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะรับพันธุ์กล้าไม้พี่โอนไปปลูกสักนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวจะถามพี่โอนก่อนปรึกษาสักนิดหนึ่งว่าจะเอาอะไรไปบ้างนะฮะจะเอาไปสักประมาณสักกี่ร้อยต้นเดี๋ยวรถรถปิกอัพขนไปได้สักกี่ร้อยต้นเดี๋ยวก็เอาไปก่อนนะฮะ
ครับ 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 ครับ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากๆนะครับผมพ่อพราหมณ์พามาปลูกป่านะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ